ตอนนี้เราอยู่ที่ Innsbruck
ตอนนี้เราอยู่ที่ Innsbruck เมืองมีสีสันมากมายเลยค่ะ มีทั้งสีส้ม สีเขียว สีชมพู แล้วก็สีเทา
ตอนนี้เราอยู่ที่
คล้ายๆแถบร้านอาหาร
Innsbruck Street หรือเปล่าวะ
ไม่ลังเลยแต่เท่าที่ดูเป็นพวกร้านอาหารอิตาลีทั้งนั้น
ตอนนี้หนูจะพาทุกคนไปเดินเล่นนะคะ
โอเคค่ะไปะ
ไปเดินเล่นกัน
บรรยากาศตอน เย็นนะคะออกตอนนี้คือเวลา 2 ทุ่มแล้วค่ะ แต่ว่าพระอาทิตย์ยังไม่ตกนะคะ แล้วก็ ชิล มา นี่คือวิวจากที่พักของเรานะคะ วิวจากที่พักสวยมาก